สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาพูดความเหมือนหรือแตกต่าง โดยพิจารณาจากสิ่งของและระบุแบบที่เหมือนและแตกต่างกันค่ะ สมาชิกมีทั้งหมด สี่ คน หนึ่ง นภัสสิมมาเลขที่ ยี่สิบสี่ สอง Duangporn koedsang เลขที่ ยี่สิบเก้า สาม นภัสนันท์ ขันธพงศ์เลขที่ สามสิบสอง สี่ ปาจารีนามวงศ์เลขที่ สามสิบสาม สิ่งของที่ใช้จำแนกมีดังนี้ รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ เฮลิคอปเตอร์ เป็ดปั่น จักรยาน จักรยานเด็ก โดรน โฮเวอร์บอร์ด รถไฟฟ้า หนึ่ง เป็ดปั่นและจักรยาน เหมือนกันโดยใช้ในการปั่นเคลื่อนที่ แตกต่างกันโดยจักรยานใช้ปั่นบนบก เป็ดปั่นใช้ปั่นบนน้ำ สอง โดรนและเฮลิคอปเตอร์ เหมือนกันโดยใช้ใบพัดและบินเหมือนกัน แตกต่างกันโดยโดรนสามารถควบคุมจากระยะไกล แต่เฮลิคอปเตอร์ต้องใช้คนขับ สาม จักรยานยนต์และโฮเวอร์บอร์ด เหมือนกันโดยใช้สองล้อในการเคลื่อนที่ แตกต่างกันโดยมอเตอร์ไซค์ต้องใช้คนขับ แต่โฮเวอร์เบดใช้เซ็นเซอร์ในการบังคับทิศทาง สี่ รถยนต์และรถยนต์ไฟฟ้า เหมือนกันโดยใช้สี่ล้อในการเคลื่อนที่ แตกต่างกันโดยรถยนต์ต้องเติมน้ำมัน แต่รถไฟฟ้าต้องชาร์จแบต พวกเราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ